ขอกลับสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนเด้อจ้า สบายดีสุหมองสุบอนท่านผู้ชมทั้งหลายผู้ติดตามและกับผู้รับชม FC ใจดีทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศ มื้อนี้กับพ่อๆกับซ่องแม่ต้าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาตามเคยเพราะว่าดำนายังบ่แล้ว
ยัง15ไฮ่
ยัง15ไฮ่นาลุ่ม แม่นบ่ยัง15
นั่นนี่
ก็เทิงเฮาบ่ได้นับ
นั่น <laughs> ทงเดียวหักตัวเทิงบ่ได้นับพี่น้องจ้าน้องมิดจักเว้าได้ใด
พี่น้อง ข้าวเช้าแม่ต้าเอามาให้กิน
ขนม นมจืนพี่น้องจ้า เอาแบ่งกันเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลยน้องคิดล้างมือแล้วบ่ลูก เอากุ๊บเจ้าคือบ่ปลดลูกหลานเจ้าสิใส่กุ๊บกินข้าวบ่
ซ่านาน่ะพังไงพวกเขาเด้
น้องคิดลืม เข้ามาเลย น้องขีดลืมข้าวแห้ง
อาจจะผู้บ่าวเนาะ
น้องขีดอยากกินข้าวแห้ง
ดีปลาลูก
จะมองแล้ว
จกใส่กันเด้อข้าวเด้อจก
ยกมาในเฮ้ยมึงบึกกับเขากู เขาเปล่าวะ
น้องนี่กับน้องขีดเมาขนมก่อน น้องมิดก็อวยไปทางพ่อตี
ตอนในตกสีดินสุเทกินโล
มาหา
นวดยังเล่นอยู่เพิ่นเจ็บเข่าแล้วไม่มา
มาเด้อพี่น้องจ้ากินข้าวเช้านำกันเด้อ อยู่ไฮ่อยู่นาเช่นเก่าเช่นเคยหั่นแหละเพราะว่าหน้ายังบ่แล้ว ยังหลายเติบน้องมิดนับแต่อยู่ลุ่ม15น่ะ อยู่เทิงเพิ่นบ่นับ อยู่เทิงก็บ่แม่นยังเป็น10บ่
บ่ฮอดเด้อ
เด้อบ่สุขุสุคนเด้อจ้ากินข้าวนำทีมงานคนขยันเฮาเด้อ น้องจ้าเมนูเฮาก็มีปิ้งไก่มานี่ กับอัน ขนมจืน กับถั่วดินต้มว่าซั่น แจ่วพริกดิบเช่นเก่าเช่นเคยมาถั่วแจ่วก็เอาเข้ากลางติ ยังบ่ได้ยื้อ
มื้อนี้ เอาบ่วงมาสดปิ้งไก่
เตรียมพร้อมอย่าลืม
แม่ต้านะปะลุงเอ้ย
น้องจ๋าเตรียมพร้อมอย่าลืมว่าซั่นเพราะว่าเมื่อวานนี่ได้กลับขึ้นมาเอาเฮ้ย ให้ว่าหาบ่ได้ได้เนาะหามีเที่ยงตรงหน้าแถวใกล้เอาต้มไก่มาบ่จะเอายังสด
เราบ่วงสองอันเพิ่นเอ้ย เคยลากกันนี้แห่ไว้
หาในไสเดี๋ยวหาในก่อนนี่บ่
เรือไปลงกินข้าวเช้ามันก็เรือไปลง
ข้าวเช้า หายอยู่นา แซ่บๆ ว่าซั่น
มันยัง
ตื่นยังน้องคิด แซ่บบ่น้องคิด น้องจ้า หมู่บ้านเมืองได้เห็ดปวกเป็นกะต่า แต่น้องแม่ต้าบ่ได้ไปหามื้อนี้
ถ้าแม่ต้าไปหาก็ได้แต่ตามากกว่าเลย
<laughs> บ้านได้เห็ด 10 กว่าดอก แซ่บบ่น้องคิด บ่ นึกว่าบ่แซ่บซะเนาะ คือบ่ปาก อยากข้าวแฮง
อีหยัง
ตอนนี้ก็อยากข้าวแฮงพี่น้องเอ้ย ไผก็บ่ปากเลย อ้าว น้องเนตรไปนั่งเหยาะกิน
ไผดูปากผู้นั้นบ่ทันหมู่ จักสิให้ปากจังได๋เนาะ
<laughs> ไผดูปากบ่ทันหมู่ว่าซั่น บ่ตาว่าพี่น้องจ๋า ปานว่าเพิ่นสิกินเบิด <laughs> เดี๋ยวอันจักหน่อยแม่ต้าสิย่างเข้าไปเบิ่งหม่องเก็บมื้อวานนี่ จักว่าหมู่มันโผล่ขึ้นมาแล้วบ่จ๊ะ เอาอีกแล้ว เขาเอาแล้วจ้ะ เขาจะเอาไปแล้ว ไอ้ร้อยน่ะได้เต็มตา
เอาไปหาอีกแล้วก็มาเอา มาลงมานู่น
ไอ้ร้อยนะ ไอ้ร้อยบ่
หากัน หากัน แล้วหากันไปหาหรอหา
แม่น ไปหามันออกนำหลัง มันรอถ่าเฮาอยู่บ่จ๊ะ
ใช่ มันก็
พี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บว่าซั่น น้องคิดว่าจักแซ่บบ่แซ่บ กินข้าวกับหมากถั่วดินต้ม น้องคิด ปิ้งไก่ ตัวใดแซ่บน้องคิด หึ เอ้า มาจากตัวแซ่บ
น้องเมนว่าแจ่วแซ่บกว่าหมู่เลย กินคู่มื้อ
กินข้าวอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย จักแซ่บบ่แซ่บก็มีแต่แซ่บเลย เพราะว่ามันกินแล้ว แล้วมันได้เฮ็ดเวียกอีก แล้วมันเลย ก็เลยกินข้าวแซ่บ
อายใจ ทุกงานเอาขึ้นนะ จะเริ่มเตื้อ
แม่นกระผิด
บ่ ไหนเอาค้างนี่ เปลี่ยนว่า เปลี่ยนค้าง
โอ้
นี่เป็นโรคยังวะ
แล้วหลีดไอ้กล้อง แล้วหลีด
เขาเห็นเวลาเห็นยัง มาแท็กปั๊บ เพิ่งหันนะนี่ นั่นดิ ต้องเปลี่ยนข้าง
กินข้าวก็เว้าหัวกันไปนำพี่น้องจ้า เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย กินอยู่ข้างไฮ่นาเฮาคือเก่านั่นแหละ มันจะแซ่บ เสียทีแต่บ่มีต้นผักอยู่ในข้างๆ ดึงผักกินนำแล้ว จัก 10 มื้อสิบ่แล้วบ่ดำนาท่งนี้
โอ้ เจ็บ
ทั่วแล้ว มื้ออื่นก็บ่ได้ดำอีกแหละ มื้ออื่นหลกกล้า มื้อฮือดำต่อ เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันศีลพี่น้องจ้า ก็เลยพัก หยุดวันศีลคือเก่า ตัว ไผก็ยังอันนั่นกำลังเร่ง เลยบ่มีคนปากเลยว่าซั่น ป้าต้าว่าคันปากก็ย่านบ่ทันหมู่ว่าซั่น ก็บ่ปากอีก กินอย่างเดียว บ่มีคนปากเลย งัดอย่างเดียวเลย น้องคิดก็งัดอย่างเดียวเลย บ่ปากเลย
ป้า ไม่โยนมาติ
คิดกะสิหัวนำนะคิด
ต้องคิดย้อมหาหัว ไปหัวก็ตาม คะแนนอย่าให้มันโผล่นะกระโต
น้องคิดกินซึ่งกินเช้าคือสิใกล้อิ่มเลยแหละพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เอ้ย น้องคิดนี่กินซึ่งกินเช้าใกล้สิอิ่มแล้วบ่จ๊ะ กินข้าวแซ่บๆ จวดๆ พี่น้องจ้า มาเด้อเบิดสุผู้สุคนเด้อ มากินข้าวนำทีมงานเฮาเด้อจ้า
ก็จะเข้ามาจบเลยนะ แต่ที่จับเลย
แซ่บบ่แซ่บก็อดกินคือเก่าพี่น้องจ้า ลูกชาวไฮ่ชาวนาเฮาก็บ่ได้หากิน เฮ็ดเวียกเมื่อยบางมื้อก็บ่ได้ไปเยื้องก็กินไป อาหารเฮาก็ส่ำนี่แหละพี่น้องจ้า ส่ำมี บางคนสิบ่เคยดอกกินอันหมากต้มหมากถั่วดินกับข้าว แต่ว่าน้องคิดน่ะเคยกินแล้ว มาตาไปแล้ว อิ่มแล้วว่าซั่น
ในบทผักกาดบลายเนาะ
แม่
ชนะแล้วสกิดแบบนี้
โลกาเนาะ คือว่าลงหาดำมือแรงอ่ะบ่
ระแวงตัวเองว่า
ลงดำแรงเนาะ
แล้วเบิดกาเลยขึ้นไปโลกบ่
โลกาหาดำมือแรง
เบิดเลย
อืม แล้ว แน่
เพราะบ้านที่โกหมัดไง
แน่
ให้น้อยๆนะสิบ่มันพออยู่บ่
ให้น้อยๆว่าซั่น ให้เราเลี้ยวหาให้น้อยๆตัวไทยไว้นะให้น้อยๆว่าซั่นเมีย
ก็อายแล้วกินอิ่มแล้ว
อืม กินอิ่มเลยเด้อ
คิดผิดหรือคิดใหม่ได้ อันนั้นน่ะเดชมานั่งกินข้าวนี่ก็บ่อายสิบอกให้
เอานาเดชมันจะใช้
ตัวแทน
เพิ่นมาก็ยังมันมาดำนา
สิอายไว้กินแล้ว กินอายบ่อิ่มได้ ต้องกินตอนมันโลดเนาะขีด ขีดบ่เห็นอายไผ ใส่อย่างเดียว
ถ้าเขาเงินที่นี่
งัดเป็นงัดพอขนมบ่แม่นเบิดสองก้อนนะบ่ขีด
จกเขามันน่ะเขาเบิดเด่น
อ้าว แม่ลูกอ่อนกินข้าวเก่งอันนี้เบิดสิเบิดติ๊บหนึ่งนี่แหละว่าจ้ะ
เดียวเลย
ผู้เดียว
ให้เจ้าผิด
น้องขีดกับน้องเมฆก็เบิดติ๊บหนึ่ง
กูก็เลยบอกกูบ่จอกไปซิบกูอยากเขาเอากูกินมาติบ
เขายังไงเราไปจก
มาอยู่
มื้อแรงสองไห้นะบ่ได้
ร้องไห้บ่รู้สึกเรียงกัน เรือ
ถ้ามันได้อะนะ
มันจกผิด
ให้หลุมลงมาแห้งนะ
มันจกผิดไป
พี่น้องจ๋า มาเลยก็สมมาพากวนแล้วเด้อจ้าทีมงานเฮาก็คอยอิ่มไปไหนแล้ว แม่ต้าก็สิได้ขอลาคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวต้าในเด้อจ้า
เอาผักก็แล้วก็แชร์กดติดตามช่องบ่าวต้าอันเดอร์ปาลุง
ช่องบ่าวต้าในเด้อจ้า
น้องเด้อปะลุง
อ้าวช่องน้องมิดให้ได้3,000 ซับว่าซั่น ช่องบ่าวต้านะขอดึบๆให้ได้1,000 ซับนะจ้า แล้วก็ช่องแม่ต้านำเด้อพี่น้องจ้าอย่าลืมอย่าพลาดเข้ามาดูมาชมหลายๆเด้อเป็นกำลังใจให้สามช่อง แม่ลูกในเด้อพี่น้องเคียงคู่กันไปนำกดไลค์กดแชร์ให้พร้อมเด้อจ้ากดกระดิ่งข้างล่างพี่น้องขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายสบายดีคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า